กราบสวัสดีพี่น้องเบิร์ดสุขุสุคนเนาะ มาพบมาพ้อกับซ่องพอน้องหลาคือเก่าคือเดิมพี่น้อง มื้อนี้กินข้าวเที่ยง กับก๋วยเตี๋ยวพี่น้อง ไปซื้ออยู่เพื่อนพ่อแม่บ่ไก่
เคยสิพันบ่
หิว ถ้วยสิบพันพี่น้องเต็มถ้วยเลยมัน มามาพี่น้องกินด้วยกันเบิร์ดสุขุสุคนเนาะ ขอบขอบคุณขอบคุณราย เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนเนาะวัวไทยวัวลาววัวต่างประเทศเนาะพี่น้อง ที่เขามาส้มซ่องพอน้องหลา
หน้าตา เนี่ยอันนี้บัตร
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง เจ็บแขวกินข้าวก็บ่ได้
เจ็บแขว
จานกินก่อน
ร้านหน่อยก็ ยังแอลอยู่
เนี่ยเอลเอล
รับพี่น้องเออ
ความร้อนนะ
โอ้ลูก อืมโอ้ย
มาหาน้องญาญ่า
ใส่เลยพี่น้อง
หายโย
แนวประจัก โอ้ยบ่เหี่ยวพี่น้อง
อืมอ้าวอันนี้อ้าวอืมอืมอ้าว
เป็นยังลูก พงมือกับรุดเลยบ่นอนอ่ะโอ้
กิน
สบายดีป่ะลุง ยาย่าหายยาย่าหายกระตื่นโอ้โอ้ลูก เป็นยังอยากนอนอยู่พี่น้อง
จ่อยอยู่ผมไป
อุ้ยตด
จ่อยอยู่กับไปอยู่
ตดออกวะลูก
นี่มา
อืม
โอ้ยหน้าตา
มือมือมือเจียกับเว้น มือกิน ไม่ใช่
เอานมมาให้ลูกไงเอานมมาให้ร้านหน่อย
โอ้
นม
ยหน้าตาเนี่ยตอนหน้าตาคนหิวนมตอน โอ้ย อ้าย โอ้ยโอ้ยโอ้ย สบายดีป่ะลุง
สบายดีป่าลุ
สบายดีป่ะลุง
ง
โอ้
ยาย่าอุ้ยยาย่าหากระตื่นยังไม่ได้อาบน้ำ
ย
ป่าจะอาบน้ำค่ะ เบิ่งแน่นี่ลานนะ พานอน
หานอนร้านพี่น้อง
พ่อใหญ่แม่ใหญ่เพื่อน
ป่าค่ะนะ
น้องยาย่า
พ่อใหญ่ตั้งชื่อให้ยาย่า น้องยาย่า ลมแหง เพิ่นยังอยากนอนอยู่เพิ่นอยากแอบไปซื้อ
น้องยาย่าน้องยาย่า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 
จับแก้มมาแล้ว
เดี๋ยว
โอ้หนานะ หนานะ
ลมแห้งเพราะ เบิ่งด้วย
หนานะ
โอ้ย
สั่ง
โอ้ย
พี่น้องเอ้ยเบิ่งดู
โน้พอ
หนา
คือว่าเป็น
นะเชียว
บ่เป็นหยังบ่ได้เปิดแฟลชถ่ายคลิปกูซื่อ
โอ้อ้าว เอานะ
เอาจังได้ลูก อันนี้นะที่ดำๆนะพี่น้องครีมเป็นหมอเด้อพี่น้อง เพราะว่าเมื่อวานนี่เขาเอาพีลงป่าพี่น้อง มันเป็นประเพณีเด็กน้อยค่อยอะไรเอาครีมเป็นหมอแต้มหน้าผากเขาเจ้า
เอ๊ะ
อันนี้ป่าเพิ่นพี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง
เพิ่นกำลังสิมีลูกพี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง
เพิ่นท้องเลยพี่น้อง ท้องได้ล้านผัดท้องพี่น้อง เสียเอามาให้เอามาเป็นหมูเพิ่นว่า เป็นหมูยายา
มาเป็นหมูนอนยา
บ่อยเลยโอ้ยเลยนะ
หนาหันนะ
เจ็บน้ำร้อนแม่อาบน้ำให้หลาน
เย็นแท้
โอ้ยบ่ได้อาบน้ำได้มื้อเลย เฮ็ดตาหั่นนะเพราะ โอ้ <laughs> โอ้ยลูกเอ้ย เพิ่นกินนมพี่น้องนมติดปากเพิ่น
ให้เขานะ
ให้นอนให้เพิ่นนอนให้เพิ่นนอน
เขานะ
อิ่มแล้วบ่
อยู่เขาเขาเบิดพี่น้องไปเอาเขาเขาเบิด
ข้าวเบิดพี่น้องกิน กินข้าวเบิดติ๊บพุ่น ต้องนมลายเกินอ่ะ นมลาย
ๆมาแล้วแหละ
อืมบ่แซ่บ หวานเกิน
สำหรับอันนี้เราพอดีลงมา จ้ะ เห็นผลกันไป
หิวแห้งพี่น้อง เลยจัดไปเบิดเครื่องติ๊บเลยพี่น้อง
เพิ่นหิวข้าวเพิ่นตัดผมมาใหม่พี่น้อง
เสียบรอนิดนึงพี่น้องเอ้ย เท่าเลยจากรอแน่เท่าแล้วก็ได้
เผ็ดแห้ง
เดี๋ยวน้ำตกพี่น้องแทบไปเลย เปลี่ยนบรรยากาศเปลี่ยน เป็นเปลี่ยนวิวเนาะพี่น้อง สมประสานไปถึง คู่กันไปเนาะ
ก๋วยเตี๋ยวร้านเก่าร้านเดิมพี่น้องร้านแม่ไก่
อยากเตรียม
พี่น้องเพิ่นรับคักได้พี่น้องเอ้ยรับแต่เช้าพุ่นได้พุ่นนี้นะ ยังกลางคืนบ่นอนเด้อพี่น้องเอ้ย เอาจนเอาจนหลานะจนบ่ได้นอนกลางคืนเพิ่นแอบ
ไม่ไหวเขาจะมาอัดน้ำเมืองแล้ว
ตีหนึ่ง เพิ่นที่ตื่นนี่สี่ทุ่ม สี่ทุ่มมันก็ตื่นได้พี่น้องแล้วก็เที่ยงคืนมันก็ตื่นมาอีก บัดตีสองเพิ่นตื่นอีกพี่น้องตื่นอีกแล้วตีสี่เพิ่นก็ตื่นอีกพี่น้อง
ของเรานะ น้ำคาญของเราบอกเราบอก เราเราเจ้าเข้ามา
อื้อพี่น้อง พี่น้อง ปากน้อยๆเพิ่นพี่น้อง
ให้เขาส่งเลยแล้วก็เจ้าส่งพ่อเขาจะไปเที่ยวเงิน เจ้าเห็นเขาเห็นแบบ เขาเนี่ย
อันนี้ป้าเพิ่นก็ท้องได้จักเดือนแล้วนี่
เขาเจ้าจัดการ
ไปไปผากท้องแล้วบ่
เขาเดือนที่สอง
เพิ่นยังบ่ได้ไปผากท้องพี่น้อง น่าสิเกี่ยวเขาแล้วพี่น้องเพิ่นจะไปผากท้องเพิ่นว่า
เขาก็แล้วไปเขาจะว่า
ขอบให้ร้านหน่อยเด้อ
อืม
แมงวันตอม
ผม เนี่ยผม
เพิ่นส่องหาหยังเนาะพี่น้อง
เขากาดพี่น้อง
ข้าวกากพี่น้อง
มันหมออาบน้ำมันหมออาบน้ำ
เขาใหม่สีเขาใหม่มันก็เลยมีกากเนี่ยพี่น้อง
กะหลายหลายกับหมดละ
ข้าวเปลือกนั่นนะพี่น้อง
อือกับเปลือก
มัน มันก็เหนียวเนี่ยเนาะพี่น้องเขาเขาใหม่นะเอามา
มาชั่วโมงหนึ่งก็พอพี่น้องเอ้ย
เอามาโดนแล้วเขามาหนึ่งมันมันเหนียว
มันเหนียว กินกับบ่เปลือก
ตอนนี้น้องญาญ่าขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ
เตรียมตัวสินอนแล้วพี่น้อง
น้องยาย่าจะนอนแล้วค่ะ
ได้เวลาเพิ่นนอน
แล้วตอนบ่ายก็ สิรอเบิ่งหน้าทงใหม่เนาะพี่น้องถ้าว่ามันสุกก็สิได้เกี่ยวต่อเลย ทง ทงหน้าเมีย ทงของ ของของหลานแล้วแล้วทงนี้
คลิปนี้เราก็สิใกล้สิจบสิลากันไปแล้วเด้อพี่น้อง มาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งพี่น้องชมมาแล้วมาอัปเดตน้องญาญ่าให้พี่น้องเบิ่ง
ฝากกดติดตามฝาก กดไลค์กดแชร์ให้พอน้องหลานด้วยพี่น้องให้เป็น เอฟ ซี ไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องอย่าเพิ่งเผา เปิดเผาเบื่อเนาะพี่น้องเนาะ
<laughs> เพิ่นบอกสลับไปอีกแล้วพี่น้อง <laughs> ฝากเป็นกำลังใจให้ในเด้อพี่น้อง ฝากติดตามน้องญาญ่าอะไรหรือว่าลูกสาวของหลาน้อยเนาะพี่น้องเนาะ ฝากเป็นกำลังใจให้ในเด้อพี่น้องเด้ออย่าเผาเบื่อเผานายกันเด้อพี่น้อง ตีเฮ็ดจังได้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้เด้อพี่น้อง สบายดีพี่น้อง
สบายดี